สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกหุ้นที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะครับ M K หรือว่า M K Restaurant Group เราจะมาดูกันจากมุมมองการลงทุนแบบเน้นคุณค่านะครับว่าจากข้อมูลวิเคราะห์ล่าสุดเนี่ยเอ่อสภาพธุรกิจเขาเป็นยังไง จุดแข็งจุดอ่อน ความท้าทาย แล้วก็ที่สำคัญเลย ความน่าสนใจในการลงทุนณปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะเพื่อนนักลงทุนสำหรับ M K Restaurant Group หรือหุ้น M K นี่ก็เอ่ออยู่คู่คนไทยมานานนะคะ ก่อตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง นู่นเลย แล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์ปี สองพันสิบสอง ค่ะ ธุรกิจหลักที่ทุกคนคุ้นเคยเลยก็คือร้านอาหาร โดยมีแบรนด์เรือธงอย่าง M K Suki ที่แบบว่าสร้างรายได้เป็นสัดส่วนใหญ่มากประมาณ เจ็ดสิบสี่ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้รวมเลยทีเดียวค่ะ
ครับ เรียกว่าเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของบริษัทเลยนะครับเนี่ย แล้วนอกจาก M K Suki เขามีแบรนด์อื่นมาช่วยเสริมทัพบ้างไหมครับ
มีร้านอาหารญี่ปุ่นยาโยอิ อันนี้ก็ทำรายได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีแหลมเจริญซีฟู้ดที่เขาเข้าไปซื้อหุ้นใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ อันนี้ก็มีสัดส่วนประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ค่ะ ล่าสุดก็มีแบรนด์ใหม่จากญี่ปุ่น ฮิกินิกุโตคาเมะเข้ามาเสริมด้วยนะคะ รวมถึงมีธุรกิจอื่น ๆ อีกนิดหน่อย แต่ว่ารายได้หลักจริง ๆ ก็ยังมาจากร้านอาหารในไทยนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะ M K Suki
ครับผม ในฐานะที่เขาเป็นผู้นำตลาดสุกี้มานาน จุดแข็งของ M K ที่แบบชัดเจนที่สุดเลย คืออะไรครับ
จุดแข็งสำคัญเลยนะคะ ก็คือความเป็นผู้นำตลาดนี่แหละค่ะ ส่วนแบ่งตลาดสุกี้เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ แบรนด์แข็งแกร่งมาก คนรู้จักแล้วก็ไว้ใจมายาวนาน ระบบบริหารจัดการของเขาก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ มีทั้งครัวกลาง ศูนย์กระจายสินค้า ศูนย์ฝึกอบรม คือควบคุมคุณภาพ ควบคุมบริการได้ค่อนข้างสม่ำเสมอทั่วประเทศ คุณภาพอาหารบริการก็เป็นที่ยอมรับมีรางวัลการันตีตลอดค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในแง่ของนักลงทุนเน้นคุณค่าล่ะครับ สถานะทางการเงินเขาเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้ย อันนี้เป็นจุดแข็งที่เด่นมาก ๆ เลยค่ะ M K มีสถานะทางการเงินที่แข็งแกร่งมากจริง ๆ ค่ะ อัตราส่วนหนี้สินต่อทุน หรือที่เราเรียกกันว่า D E ratio นะคะ ต่ำมากแค่ ศูนย์จุดสี่ เท่าเอง หมายความว่าบริษัทพึ่งพาหนี้น้อยมาก ความเสี่ยงเรื่องภาระดอกเบี้ยนี่ต่ำเลย ส่วนสภาพคล่องถ้าดูจาก current ratio ก็สูงถึง สองจุดเจ็ด เท่า แสดงว่ามีสินทรัพย์หมุนเวียนพอจ่ายหนี้ระยะสั้นได้แบบสบาย ๆ เลยค่ะ เรียกว่างบดุลแข็งแรงมาก เรื่องความเสี่ยงทางการเงินนี่เอ่อค่อนข้างสบายใจได้เลยค่ะ
ฟังดูฐานแน่นปึกเลยนะครับ แต่เอ๊ะทำไมช่วงหลังๆ ดูเหมือนจะเจอความท้าทายเยอะจังครับ โดยเฉพาะเรื่องยอดขาย
ใช่เลยค่ะ ความท้าทายหลักๆ เลยมาจากกำลังซื้อของผู้บริโภคที่ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่นะคะ คนยังระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น บวกกับการแข่งขันในตลาดร้านอาหารที่เอ่อดุเดือดมาก โดยเฉพาะจากร้านสุกี้แนวบุฟเฟ่ราคาประหยัดประหยัดที่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งตลาดไปเยอะเหมือนกันค่ะ ตัวเลขที่สะท้อนให้ชัดเจนเลยก็คือ S S S G หรือ Same Store Sales Growth นะคะ
อ๋อครับครับ ที่วัดยอดขายจากสาขาเดิม
ใช่ค่ะ ที่วัดยอดขายจากสาขาเดิมที่เปิดมาเกิน หนึ่ง ปี ตัวเลขนี้สำคัญมาก เพราะมันบอกว่าธุรกิจหลักจริง ๆ เนี่ยโตหรือว่ากำลังถดถอย
แล้ว เอส เอส จี ของ MK ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อืม อันนี้น่ากังวลเหมือนกันค่ะ เอส เอส เอ จี ของ MK ติดลบต่อเนื่องมา หก ไตรมาสแล้วนะคะ
โห หก ไตรมาสเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ล่าสุดไตรมาสแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ลดลงถึงลบสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยนะ เทียบกับปีก่อน แล้วก็คาดว่าไตรมาส สอง อาจจะยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่ อันนี้เป็นสัญญาณว่าธุรกิจหลักกำลังเจอกับแรงกดดันหนักจริง ๆ ค่ะ แม้ว่าจะพยายามคุมต้นทุนวัตถุดิบได้ดีนะคะ แต่พอรายได้รวมมันลดลง สัดส่วนค่าใช้จ่ายคงที่ต่อยอดขายมันก็เลยสูงขึ้น กดดันกำไรไปอีกค่ะ
ครับ การแข่งขันที่ว่ารุนแรง โดยเฉพาะกับคู่แข่งอย่างสุกี้ตีน้อย อันนี้ส่งผลมากน้อยแค่ไหนครับ เขาเข้ามาเปลี่ยนเกมยังไงบ้าง
ส่งผลมากเลยค่ะ สุกี้ตี๋น้อยนี่โตเร็วมากด้วยโมเดลบุฟเฟ่ราคาเข้าถึงง่าย เน้นความคุ้มค่า ทำเลส่วนใหญ่เขาก็อยู่นอกห้างนะคะทำให้ค่าเช่าอาจจะถูกกว่า แล้วก็เปิดบริการนานกว่า MK มากทำให้ถึงแม้ MK จะมีสาขาเยอะกว่านะคะ แต่กำไรเฉลี่ยต่อสาขาของตีน้อยกลับสูงกว่า MK เกือบ สี่ เท่าเลยนะ
โอ้โห เกือบสี่เท่า
ใช่ค่ะ โครงสร้างต้นทุนที่ต่างกันแบบนี้ทำให้ MK แข่งขันด้านราคาได้ยากเหมือนกัน การจะออกโปรโมชั่นบุฟเฟ่ราคาใกล้ๆกันอาจจะดึงลูกค้าได้บ้าง แต่ก็ต้องแลกกับอัตรากำไรที่ลดลง แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการบริหารจัดการวัตถุดิบตามมาอีก นอกจากตีน้อยแล้วก็มีลัคกี้สุกิอีกแบรนด์ที่เติบโตเร็วเหมือนกันค่ะ
โห แข่งขันกันดุเดือดจริง ๆ นะครับ และผลประกอบการล่าสุดล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ผ่านมานะคะ รายได้รวมอยู่ที่ หมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบแปด ล้านบาท ลดลง เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน แล้วก็ต่ำกว่าปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยซ้ำค่ะ ส่วนกำไรสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสอง ล้านบาท ลดลง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์จากปีก่อน แล้วก็ใกล้เคียงกับปี สองพันยี่สิบสอง ที่เพิ่งเริ่มฟื้นจากโควิดนะคะ กำไรต่อหุ้นหรือ อี พี เอส ก็ลดลงเหลือ หนึ่งจุดห้าเจ็ด บาท แต่อัตรากำไรขั้นต้นยังดีอยู่นะคะ แถวๆ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แสดงว่าคุมต้นทุนขายได้ดี แต่พอรายได้หดกำไรสุทธิก็เลยลดลงเหลือ เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์จากปีก่อนที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ แต่เห็นว่าถึงกำไรจะลดเนี่ย MK ก็ยังจ่ายปันผลหนักมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้น่าสนใจมากเลย แม้กำไรจะลดลงนะคะ แต่บริษัทยังจ่ายปันผลถึง หนึ่งจุดห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น ใกล้เคียงกับปีก่อนหน้าเลย คิดเป็นอัตราการจ่ายปันผลหรือ dividend payout ratio สูงถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิเลยค่ะ คือกำไรมาเท่าไหร่จ่ายออกไปเป็นปันผลเกือบหมดเลย
โอ้โห จ่ายเกือบหมดกำไรแบบนี้ นักลงทุนควรจะมองยังไงดีครับ มันจะยั่งยืนแค่ไหน
เป็นคำถามสำคัญเลยค่ะ ถ้ามองจากมุมนักลงทุนเน้นคุณค่านะคะ ราคาหุ้น MK ตอนนี้ลงมาใกล้เคียงจุดต่ำสุดในรอบปีเลย อัตราส่วนราคาต่อกำไรหรือ พี อี อยู่ที่ประมาณ สิบ เท่า ซึ่งก็ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยตลาดโดยรวม แต่ก็ใกล้เคียงค่าเฉลี่ยของกลุ่มร้านอาหารนะคะ ส่วนอัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชีหรือ พี บี วี ต่ำกว่า หนึ่ง เท่า อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าเก้า เท่า
ต่ำกว่าหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ หมายความว่าราคาหุ้นตอนนี้ต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิตามบัญชี ซึ่งนักลงทุนเน้นคุณค่าบางคน อาจจะมองว่าเป็นโอกาสซื้อของดีราคาถูกก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วปัจจัยที่น่าจะดึงดูดใจที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องปันผลใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อัตราเงินปันผลตอบแทนหรือ dividend yield สูงมาก เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปีเลยนะคะ ณ ราคาปัจจุบัน ซึ่งถือว่าสูงมากในภาวะดอกเบี้ยแบบนี้ แต่ก็ต้องชั่งน้ำหนักกับความเสี่ยงด้วยค่ะ
ครับ แล้วความเสี่ยงหลักๆ คืออะไร สรุปแล้วน่าลงทุนไหมครับ
สรุปก็คือปัจจัยบวกคือราคาที่ดูเหมือนจะถูกเมื่อเทียบกับมูลค่าทางบัญชีนะคะ พี บี วี ต่ำกว่า หนึ่ง สถานการณ์เงินที่แข็งแกร่งมาก แล้วก็ปันผลที่สูงมากๆ แต่ปัจจัยลบก็คือผลประกอบการที่ชะลอตัวชัดเจน เอส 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 จี ติดลบหนัก การแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งที่ต้นทุนต่ำกว่า ส่วนกลยุทธ์ใหม่ๆ อย่างแบรนด์ฮิกกี้นิกุหรือการขายซอสต่างๆ ก็ยังต้องรอพิสูจน์ตัวเองค่ะ เพราะสัดส่วนรายได้ยังน้อยมาก ยังบอกไม่ได้ว่าจะมาชดเชยรายได้ส่วนที่หายไปได้ไหม ดังนั้นสำหรับนักลงทุนที่เน้นคุณค่าจริง ๆ แล้วก็มองหาปันผลสูงเป็นหลักนะคะ ถ้าเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของงบดุล แล้วก็เชื่อว่าบริษัทจะยังสามารถจ่ายปันผลระดับนี้ต่อไปได้ ราคาปัจจุบันอาจจะเป็นจังหวะที่ทยอยสะสมก็ได้ค่ะ แต่สำหรับคนที่มองหาการเติบโตของราคาหุ้น อาจจะต้องรอสัญญาณการฟื้นตัวที่ชัดเจนกว่านี้ โดยเฉพาะ เอส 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 ซี ที่ต้องพลิกกลับมาเป็นบวกให้ได้ แล้วก็ความสำเร็จที่เป็นรูปธรรมของธุรกิจใหม่ๆด้วย ไม่งั้นอาจจะกลายเป็นว่าเราเข้าไปรับหุ้นที่กำลังอยู่ในช่วงขาลงได้ค่ะ
ครับ เป็นการวิเคราะห์ที่ให้ภาพชัดเจนมากครับ ทั้งโอกาสแล้วก็ความเสี่ยงเลย
ค่ะ ก็ต้องมาขบคิดกันต่อนะคะว่าด้วยงบดุลที่แข็งแกร่ง แต่ผลประกอบการที่ท้าทายแบบนี้ การจ่ายปันผลที่สูงเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ของกำไรเนี่ย มันเป็นสัญญาณความมั่นใจของผู้บริหาร หรือเป็นเพียงความพยายามที่จะรักษานักลงทุนไว้ ท่ามกลางการแข่งขันที่รุนแรงจากคู่แข่งต้นทุนต่ำกันแน่ แล้วนอกเหนือจากอัตราปันผลที่สูงลิ่วแบบนี้ มีสัญญาณอะไรอีกบ้าง ที่จะเป็นเครื่องยืนยันการฟื้นตัวที่แท้จริงของธุรกิจหลัก ที่นักลงทุนควรจับตามองอย่างใกล้ชิดคะ ขอบคุณเพื่อนนักลงทุนทุกท่านที่เข้ามารับฟังค่ะ